ทุกท่านนะครับ ไหน วันนี้มาอัปเดตเครื่องเสี่ยกั้งนะครับ ดูช่างทูนทำอะไร
เล่นเล่นเล่น
นี่เสี่ยกั้งเครื่องแยงมีก็ซื้อใหม่เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปยืมเขานะ ไว้ทำรถอีกนะ
เพิ่งพอวัดเปาะเลย
นะ ดูดูดูเขาแยงอะไร อืม
รูไม่ตรง
แยงประเก็นนะครับ เป็นประเก็นร้อยห้าห้านะเป็นฝาสูบ
เอาอันนี้เครื่องอะไรนี่
นี่นะ
อืม
ลูกสูบ มาแล้วนะครับชุดปลอกตอนนี้กำลังประกอบอยู่นะ
อันนี้ ร้อยสี่สิบแล้วหรือร้อยห้าห้า
เดี๋ยวค่อยๆประกอบครับเพราะว่า เจ้าของบอกเอาให้เนียบหน่อย
ไอเจมผมควรตีนจริงเลย
ต้องค่อยๆประกอบครับ นี่นะ
เม็ดดับ
อ่างกว่าจะมาอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าไม่นานนะ อ่ะนี่ อาทีร้อย
ลูกชุบหมดเอง
เนียนมาได้
ลูกร้อยมิลแล้วนะครับ
ร้อยสี่สิบหรือร้อยห้าห้า
นี่
ร้อยหนึ่ง
ลูกร้อยมิลนะครับ ส่งไปควานที่ อู่ช่างสมคิดนะครับ พี่สมคิดหลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับ ใน YouTube นะ
บีบบีบ
ส่วนอะไรปลอกลูกแหวนนี่ก็จากเพจ เอ็น แอล อาร์ นะครับ ว่าเพจ เอ็น แอล อาร์ เขาแนะนำมาให้ส่งควานกับพี่สมคิดนะครับก็เลยส่ง
ยังยังจับ
เพราะว่า มันบางนะครับถ้าร้อยสี่ไม่ควานอ่างครับ
บุญหน่อย
ปลอกอยู่ไหนเนาะนี่มันบางมากครับ อืม บางครับบางเฉียบเลย อันนี้ไปควานมาแล้วนะครับ เพื่อความทนนะให้ปลอกมันหนา มันจะได้ใช้ยาวๆหน่อยนะสเต็ปนี้เป็นลูกร้อยห้า ข้อร้อยสี่ก้านร้อยสี่สิบนะครับ
โอ้โหร้อยห้า
ยังไม่ใช่ของร้อยห้าห้าหมดนะครับ นี่ลูกสูบก็ ที่สมคิดเขาผมสั่งให้ หลบวาล์วด้วยนะครับพอเข็มรถนี้ใส่แคมมาแล้วครับนี่
โอ้โห
หลบมาแล้วนะแต่ก็หลบเผื่อมา ด้วยนะหลบเผื่อให้นะเผื่อ
อ่ะเอาไปหนึ่งเพื่อนนี่
ขยายวาล์วเพิ่มนะ นี่วาล์วเป็นวาล์ว
เอาบ้าตีหนูกูไปไหน
ยันมาร้อยห้าสิบนะครับ ยังไม่ใหญ่มากนะวาล์วนี้ยังได้อีกนะ ไหนอืม นี่ หัวฉีดนะครับเปลี่ยนแล้ว ก็ของ เอ็น แอล อาร์ เหมือนกันนะ นี่
จะไปติดนี่
สอง กี่รูนะ ตัวนี้เป็นหัวฉีดห้ารูนะ ใส่ห้ารูด้วย เดี๋ยวให้ช่างทูนแยงประเก็นฟ้าก่อน มันติดเสานิดนึง ต้องเปลี่ยนประเก็นฟ้าเป็นของร้อยห้าห้าด้วยนะเพราะว่าปลอกนี่มัน เป็นของเดิมมันจะไม่เข้านะครับ ต้องเป็นร้อยห้าห้าเพราะว่ามันจะไม่เข้าปลอกนี้ ส่วนอะไรพวกนี้ก็สกังประกอบรอนะ พวกแคมพวกอะไร ใส่รอตั้งแต่เมื่อคืนนะรอของมา ตอนอ่างมาถึงเขาก็ประกอบไว้เลยนะจะได้ไวนะ ของเพิ่งมาอีกนะเมื่อกี้แหวนพวกพวกแหวนกับประเก็นฝาหัวฉีดนะเพิ่งมาเพิ่งมาถึง มาถึงก็ พร้อมประกอบเลยเดี๋ยวไปดูกัน จะเป็นยังไง ผัดเดิมอยู่นะยังไม่ได้เปิดเจ้าของบอกว่าจะเปิด ไม่เห็นเปิดสักทีเลยนะ อยู่เท่าเดิมเลยนะ อันนี้ก็ไปตีบาร์มาใหม่แล้วนะทำบาร์ใหม่แต่ วาล์วเป็นวาล์วสเต็ปเท่าเดิมนะ เท่าเดิมที่อัพตอนอัพเป็นร้อยสี่สิบนะ รถนี้ก็รอบนี้หมด ไม่น่าจะถึงหมื่นนะ ไม่ถึงหมื่นนะ ไปคว้านปลอกลูกแหวน แล้วก็หัวฉีดนะไม่ถึงหมื่น แต่เจ้าของนี่เตรียมไว้สักตั้งหมื่นห้านะ <laughs> เตรียมไว้ซะเยอะเลย หมื่นห้าก็ว่าจัดให้เต็มเลยมั้งนะ โอเคเดี๋ยวประกอบก่อนนะครับแป๊บนึง
เมินเมินเมินไม่รอ
อ่ะ ประกอบเสร็จแล้วครับ
ไม่รอไม่รอไม่รอ
เดี๋ยว เติมน้ำมันเติมน้ำแล้วนะ เดี๋ยวเราดูเสกลางหมุน
ฮ่าฮ่า
ทีเดียวจะติดไหม
เย็นเดือน
เอ้ยต้องไล่ไล่น้ำมันเดินสายแป๊บนะบนคันเดินสายแป๊บเอาชิดนะ เพื่อเพื่อน้ำมันไม่ลงอ่ะตุ๊สายกลับ
เบอร์อันหนึ่งคันใช่ไหมนะเปียก
เออคันจ้ะ ลองไล่เมถ้าไม่ไปก็เบอร์สิบเจ็ด
บ่ใส่กันเลย
จบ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 นั่นเลย
หน้าเบอร์สิบเจ็ดฉันกุตรา
ถ่ายถ่ายคลิปมัน
เรามันเคยบอลคุยเพลงเส้นเก็บเส้น
เดี๋ยว
อย่ามาตัดนะ
ไล่น้ำมัน นี่เลย ไอ้เบอร์สิบเจ็ดคลายสายไปนะ น่าจะไม่ลงนะถ้าไม่คลาย คลายก่อนเพราะน้ำมันไม่มีเลยคลาย
เออเกี่ยวอะไรอย่างดูสิ
คลายตรงปั๊มนะ
ยิงไปเลย ลบมาแล้วก็
ตู้
ได้
เกี่ยวมั้ย
มูรมูระอันก็ระเบียบแท่นนะ
ต่อเดี๋ยว
เดี๋ยวมีงานเชื่อมอีกนะ
ได้กินเจอ
กำลังเอามา เชื่อมผ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาส่ง
ทางนี้นะ
สำนักเขานะครับ
นี่นะ
ร้อยร้อยห้า
ร้อยห้าห้า
บริหารสับ บริหารสับ
รู้ว่าไปแอร์ฟ้าเนาะวะ
แอเบิร์นร้อยแปด
ดูนะ จากเอ็นแอลอาร์
อ๋อกูฉีด ก่อนปลอกมาก็
มาฉีดฮารุตัว แรงคันแรงหน่อยเด้อ
รีบรีบ
อ่ะมาแล้วน้ำมัน โอเค หน้าสิบเจ็ดหมดจีซะ หน้าสิบเจ็ดมือเตือนเลยกัน
นี่กูหนึ่งมา
เออ
เดี๋ยวนะ
ขี้เกียจหานะมือ
เรามาดูกัน
อัพ อัพรอบนี้ลองเลยตักหมื่นเนาะ
บอกเลยว่าแรงมากเลยนะ
เกมกูรมัดเลยเกิดมัดครับ
อืม
บอกเลยว่าแรงมากเลย
มันจะเอาเออจิ้งเลย
ต่ออะไรเนี่ย
เอาหน้าวาววาวไอ้ตัดกูเลย
แล้ว
ยัง อ่ะมาแล้ว อ่า ทางเดียวติดนะ เดินเบาเดินเบา ไอ้ล้อช่วยแรงนี่ก็ใส่ของ อี ที สิบเอ็ดนะครับ เพิ่มเพิ่มล้อช่วยแรงด้วย ตัวเก่าอยู่นะ ไอ้ไอ้ไอ้ แรงดับ น่าไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเยอะเดี๋ยว
เดินเบา
เฮ้ยเบาได้อ่ะ มาคนมาละ โอ้ป้าม
เอารอบเดินเบานะไม่ต้องรอบสูงเทสเดินเบาก่อน ระวังซีเขาถลอกนะ <laughs> ฉีดเคลือบเงาไว้นะไปกลึงมา
ทำไมไง
อืม
เป็นเขาได้เกิดอะ
อ่าลองเร่งไหม
เราเราเรา
ลองเร่งนี่เป็นไงเร่งเพิ่มอีกนิด
นี่เราเลือกแล้วนะ
เออเออ
ฉัน
อีก
เอาทางเข้า
เออ อ่ะ
เลือกเออ
พออ่ะลอง โอ้
โอ้เลือดตัว ทางไปต่อยโอ้เลือดเลย
สู้ดีขนาด
โอ้เลยอ่ะ
อย่าอย่าแตะ
อะไรจริง
ในดันคันเร่งเด้อ
เออ
ปล่อยคันเร่งนิ่งๆเอา
ขึ้นก็เลยไป ไปต่อ
สู้ดีนะร้อยห้าห้าครับ
เรื่อง
เอา เอาให้ดับ
ไปแล้ว
จงเอาระเบิดนะโอ้เล็ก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 เลย
อ๋อ โอเคมันยังไม่ต้องเร่งมันมืด เสียงดังนะครับ
ยุ่งเลยยุ่งเลยยุ่งเลย
โอเค พอเทนได้ เดี๋ยวใส่ใส่ท่อก่อน โอ้น้ำมันเครื่องลดเลยเหรอ อ๋อ อันตัวที่เราทา
ลงเอ้ยลงก่อน
ทาชโลมกรอกนะลืม
วาวปืด
แย่งพัดลม
ว้าวไอ้
อยากไปโชว์ที่
แกงโคตร แกงเนี่ย
โอ้ไม่เอาเลย
วาวไอ้เรื่องให้มันเองเลยเจนี่
ต่อตะลนมาเลย เช็ค
เขากระดกไปให้หนึ่งกรองไง
ดับไหมเนี่ย ดับ
แต่เนี่ยพิมพ์ไปมันก็จะมกแน่นี่
โอเค
เจ๊จะกรองเดิม
ติดเครื่องนะ
มาอีกที
โอ
โอเคครับ
ก็หัก
กรองเดิมตากรองด้วยแบบ
คลิปนี้ก็จบ
พิมพ์ไปมันก็จะมก
กรองแห้ง
เพียงเท่านี้นะครับ
แน่นี่
ขอบคุณที่ติดตามและรับชม เดี๋ยวเสี่ยกั้งจะเอาลงงานแล้วพรุ่งนี้ไปยกรังมันนะ
น้องไม่เคยบอก
ประกอบคืนนี้เสร็จเลย
มับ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 
กระดาษสีเขียวกูตัวน้อง
ก็มาน้ำไม่จะได้
ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ
มันเร็วเลย